I'm flashing.
Revealing area.
เจออีกแล้ว
Nice, bro. You're nice. Nice. Brim is uh, he get in the site. Your stop, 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 come down. He pen spike. Yeah.
เจ็ตมันวิ่งไป
You can pick.
วิ่งไปมิดนะ แต่พี่ไม่รู้มันอยู่ไหน
Uh,
เช็คเจ็ตให้หน่อย
no, what's heaven, bro? เจ็ดเจ็ดอยู่ข้างหลัง
ไม่ไม่เจ็ตอยู่มิดแต่พี่ไม่รู้มันไปไหนเจอ
Spike planted.
ละ
Last player standing.
S เอ่อ ซี ที ซี ที เป็นแอสตาครับ
Enemy down.
เป็นแอสตา กำลังขึ้นมาเอาดินมาด้วย
Enemy remaining.
ในไซส์เป็นเรสพี่ น่าจะอยู่ทาง นั้น อันตีมียัดไปเลยพี่ไปกลัวหมดละ ยัดไป ยังไงก็ตาย
Concentrate.
ใจพี่ได้เหรอ
เออใจมันได้วะ
Nice, bro.
Clutch.
No say goodbye this game, bro.
Not to brag, but for this I make an exception.
แล้วดูเลือดพี่เหลือเท่าไหร่วะเมื่อกี้ เลือดเหลือเท่าไหร่วะ เหี้ย โคตรจิตใจรังเมฟจริงเหรอ
ไอพี่เดือนหนึ่งเหรอ
จริงเหรอเมื่อกี้เลือดเหลือหนึ่งเลยเหรอ เออว่ะ
ถ้าเลสมันยิงโดนแน่ตายไปแล้ว
ใช่ จริงพี่เพิ่งพี่เพิ่งรู้ตัวว่าพี่เลือดเหลือหนึ่งพี่ไม่ได้สนใจเลือดเลยเมื่อกี้